นะครับกล้าที่จะโชว์ไม่อายใครนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปเราจะทำให้เขาเป็นอาชีพอิสระนะครับเป็นอาชีพที่ไปโชว์แสดงแล้วก็สามารถที่จะมีรายได้เลี้ยงครอบครัวได้
ลองลอง
ผลของการตอบรับนะคะ น้องๆที่มาร่วมวันนี้นะคะ ก็คือน้องๆของภาคใต้นะคะที่มาร่วมวันนี้ก็คือมีทั้งหมดแปดจังหวัดนะคะ ก็คือน้องๆเนี่ยค่ะมีความสามารถ แล้วก็ก็ก็แสดงได้ดีนะคะ
แล้วก็คำถามสุดท้ายค่ะในอนาคตข้างหน้าเรามีแนวทางในการที่จะส่งเสริมความสามารถของน้องๆ
ประการแรกเราก็ต้องลงพื้นที่อะค่ะพื้นที่ไปค้นหาในในพื้นที่ตามเอ่อเอ่อหน่วยบริการต่างๆนะคะว่าเอ่อเพราะหน่วยบริการต่างๆเขาก็ฝึกเด็กอยู่แล้ว เราก็ลงพื้นที่แล้วก็ไป ค้นหาในพื้นที่ว่าเขาคนไหนมีความสามารถเราก็ดึงเข้ามาเข้ามาใน โชว์ออกมาเข้ากลุ่ม แล้วก็มามาแสดงอะค่ะ ก็ก็มีการฝึกฝึกอย่างต่อเนื่องค่ะ
แล้วคิดว่าวันนี้ค่ะ มันจะเป็นการต่อยอดให้น้องๆได้ดีมากน้อยแค่ไหนคะ
คือคือต่อไปเราก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะมีงานวันคนพิการนะครับ ซึ่งวันที่ เจ็ดแปดพฤศจิกายนเนี่ยเราก็จะให้น้องชนะเลิศเนี่ยไปโชว์ที่อิมแพคเมืองทองธานี แล้วยังมีวันงานคนพิการสากลอีกนะครับ ซึ่งวันที่สามธันวาเนี่ยเราพยายามที่จะส่งเสริมน้องหลังจากที่ งวดนี้เนี่ยนะครับจากสามสิบคนเราคัดเหลือสิบห้าคนเนี่ยนะครับก็จะไปแข่งกันที่พัทยา เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราได้ชนะเลิศเนี่ยเราก็จะส่งเสริมเขาต่อไป อาจจะมีแนวทางว่านะครับให้น้องไปเป็นพรีเซนเตอร์นะครับอาจจะเป็นพรีเซนเตอร์พวกเสื้อผ้า หรือถ้ามีรายการทีวีต่างๆ ที่สนใจจะเอาน้องไป ทำสิ่งต่างๆ ที่มันเกิดขึ้น ที่สำคัญที่สุดคือเราต้องการเปลี่ยนเจตนคติในสังคม ให้เขารับรู้ว่าเด็กคนพิการสติปัญญาเนี่ยที่ภาพที่ท่านเคยเห็นสมัยก่อนเนี่ยอาจจะมองว่าน้ำลายไหลทำอะไรไม่ได้ แต่ทีนี้ภาพมันเปลี่ยนไปนะครับสามารถที่จะเอาน้องไปทำงานได้ แล้วก็เอาไปเรียนหนังสือได้ครับ เพราะว่ามีหลายคนเนี่ย เป็นกำแพงที่สำคัญที่สุดคือเรื่องเจตนคติในสังคมที่คิดว่าน้องเหล่านี้ไม่เรียนหนังสือไม่ได้ ตรงนี้แหละเราจะดึงให้ความหมายท่านเห็นให้ได้ว่าน้องเหล่านี้สามารถอยู่ในสังคมร่วมกับท่านได้
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้